เห็นไหมครับ ดูหน้าท่านไหมครับเห็นนะครับการแยกกันการเดือดการอะไรของเนื้อหาไหมครับ มันจะเป็นดำๆนะครับแล้วก็ ถ้าเป็นง่ายๆก็เป็นอารมณ์เหมือนปานดำอ่ะเพื่อนๆนะครับเนาะปานดำพักกุนะครับเห็นไหมครับ จะเป็นดำๆใสๆเขาแยกกันนะครับเนาะแล้วก็มีไขเห็นไหมครับนะ นี่นะครับแล้วก็พื้นผิวตามซอกไหมครับการเดือดของโลหะนะครับเห็นไหมครับ การเดือดของโลหะนะครับ นี่นะครับ ดูพื้นผิวนะครับผม ดูใต้ท้องนะครับนี่การเดือดการเหี่ยวการหดนะครับเนาะ เพราะนะครับตอนเทนะพอดีนะมันเป็นความร้อนนี่ครับนะครับ พอความร้อนมันแบบเย็นฉับพลันมันก็ต้องเกิดการหดตัวนะพอดีนะการหดตัวของโลหะนะครับ การหดการพองของโลหะนะครับผม